คุณอะ
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับไอแอมวูดนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับคุณอะไรครับ
LKK TV
วันนี้ครับเราจะมา เล่นคนรวยคนจนนะครับ ก็คือผมจะเป็นคนจนเขาจะเป็นคนรวยนะครับ คุณเอเคจะเป็นคนรวย ผมก็เลิกไปเลย คุณเห็นผมเปล่า <laughs> ดูดิ เนียนปะล่ะ
ไม่คนเนียนเลยครับผมของผมมันเนียนครับ
งั้นก็ปรับเป็นมุมมองหนึ่งกันเลย ไปเริ่มกันเลย
โอเคครับแล้วก็เริ่มกันเลยครับ
อย่าเพิ่งครับ ขอปรับมุมมองหนึ่งก่อนนะครับ เตรียมของไว้เลย
จิ้มของเลยเจ็บที่ไม้นะ
โอเค ตึงตึงจึงดิง
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เย่
ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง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 
มุมมองหนึ่งเลยไป
ยังเจอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ ไป
ไปป๊อกไป ป๊อกไป เริ่มได้ครับ นี่ระหว่างคนรวยคนจนคนรวย สบายใจจังเลย
เออ นี่คนรวยนะ
คนจน
เองทำดิ ทำเลยเองทำ เราตากล้อง คนจนครับ ตัดคลิปครับ คนจนครับ คนจนเลย คนจน วันนี้ครับคนจน
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยทำไมสร้างบ้านแปลกจังเนี่ยเฮ้ยนี่ว่าบ้านใครเนี่ย
โอ้โห
คนรู้เลย ไปก่อนไม่ธรรมดาจริง สร้างบ้านก่อน ฟังที่คุณเลย มา
เอาเลยพูดเลย
โอ้นี่บ้านใครเนี่ยโอ้มันโคตรกากเลยดูบ้านฉันสิโอ้โหดูเนี่ยบล็อกมรกตเลยนะ โอ้โหเนี่ยบล็อกหายากใช่ไหมเนี่ย ไม่ดูบ้านฉันเนี่ยสวยกว่าแกก็ แน่แน่ดูฉันเป็นตัวอย่าง
ตัด ไปคนจน กันเลยนะครับ อย่าพึ่งนะครับตัดคนจนเริ่ม
โอ้ นี่บ้านใครโอ้โหนี่บ้านใครเนี่ยแม่งคนรวยเลยโอ้ งั้นต้องใช้แล้วสินะ นี่แหละทำบ้านก่อน
โอ้
สร้างบ้านสร้างไฟสร้างไฟ
ตัดไปของคนรวยกับคนจนเลยนะครับ ไปเลย
โอ้บ้านใครเนี่ยมันใส่ตอนฉันเหรอเฮ้ยฉันไม่ยอมแล้วนะ ไม่แน่ จัดเลยไม่แน่ของหายากทั้งหมดของโลก ไม่แน่ ไม่แน่คนรวยก็อย่างเงี้ยแหละ สร้างบ้าน ยกให้เป็นที่หนึ่ง
ตัดคลิปไปบ้านคนจน
เอ้ยโอ้โหนี่มันบ้านใครเนี่ยมันเสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยต้องขอสร้างบ้านก่อนดีกว่า
คนจน
ลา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 
เอาของตกแต่งบ้าน เอาของมาตกแต่งบ้าน
ลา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  ฉันขอหาไฟก่อนนะ เอาวางตะเกียงดีกว่า ตะเกียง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  วางหลอดไฟ หลอดไฟดีเทควางหลอดไฟ กล่องครับ วางรูป นี่เสร็จแล้วบ้าน เย้
ตัดไปที่ ของของคนรวยกับคนจนนะครับ ก็คือเราจะใส่เสื้อคนรวยกับคนจนนะครับ ไปเลย พูดเลย
บ้านฉันต้องสวยอยู่ดีบ้านคนนี้มันกากข้าจะบึ้มในไม่กี่วันข้างหน้า ไม่มันแผ่นทองใช่นะ แผ่นนี้แผ่นในกำยานเลยเชียว นี่ เราเอาแค่หลอดไฟเอาข้าเอาทอดเลยเชียว แล้วข้าก็ทำอันนี้ไว้เผื่อไว้ด้วยนะ นี่ของที่หายากสั่งตรงมาจากอเมริกา นี่ ฉันเที่ยวรอบโลกมาฉันก็ได้นี่มา ไม่ไง ไฟรุ่นใหม่ ชนะแล้ว นี่บอลเสร็จแล้ว
ตัดคลิปไปที่ แบบชุดของคนรวยคนจนนะครับ ไปเลยสามเริ่ม
โอ้ยเหนื่อยสงสัยต้องประดับชุดแล้วสินะ ได้เวลาแล้ว ฉันขอเอาป้ายมาก่อนสิ ไหนนะป้ายนี่ไงฉันเจอแล้ว เสื้อ ปึ๊บ สงสัยคนจนมันจะเอาเสื้อที่ดีๆเนี่ย จิ๊บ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 นี่ ลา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  ลาลาลา นี่บ้านไม่แน่ไม่แน่ติดไว้เลย นี่ไง เสร็จแล้วบ้านที่สวยสุดในสามโลก นี่บ้านฉันเสร็จแล้วบ้านฉันต้องไปอันดับหนึ่งให้ได้เลย
ตัดไปที่ของคนรวย
โอ้ แค่นี้เหรอกระจอกน่าดูฉันเป็นตัวอย่าง นี่ต้องดูฉัน เจ้าได้แค่นี้เหรอหมดน้ำยาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องดูฉันสักก่อน ฉันนี่ จ้างเขาให้ขุดเหมืองเลยใช่นะ ตั้ง2 วัน 5 คืนเราเล่นตั้ง5 วัน 5 คืน นี่ ไม่ไงไม่ไงนี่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 มีอีกนะมีอีกนะนี่ นี่ นี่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  นี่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  นี่เสร็จแล้วนี่ไงบ้านฉันสวยกว่าเจ้าอีกนะ
ตัดมาตอนทำบ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้นะครับเรามาสอบถามคนรวยคนจนนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาสอบถามคนจนก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนึกว่าคุณจะได้อันดับหนึ่งหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าผมอาจจะได้อันดับรองๆก็ได้ครับ
แล้วคุณคิดว่าคนข้างๆคุณคิดว่าเขาจะชนะหรือแพ้ครับ
ผมคิดว่าเขาชนะชัวร์ครับ
แล้วคุณ ผมว่าคุณอาจจะมีการชนะก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณวางโต๊ะครับหรืออะไรสักอย่าง
ลบครับแล้วครับลบครับผมวางไม่ได้ครับมันติดภาพครับ
อ๋อคุณก็วางข้างล่างสิครับ ตรงเนี้ย
โอ้ครับขอบคุณครับผมขอวางก่อนนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปสอบถามคนรวยนะครับ วางให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ คนรวยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี คุณคิดว่าคุณจะชนะปะครับ
โอ้ชนะชัวร์ครับ
แล้วคนข้างๆคุณคิดว่าจะชนะปะครับ
อ๋อชนะนะครับผมคิดว่าไม่ชนะครับบ้านนั้นกระจอกมากครับ
แล้วคุณคิดว่าไงกับ คน แล้วคุณคิดว่าไงกับไอ อันเนี้ย ผมว่าคุณน่าจะวางโต๊ะครับ หรือเตียงไว้สักนิดนึงนะครับ
ดิเป้าหรือเปล่าครับผมโปรยเพชรครับเนี่ย
โอเคครับ
ว่าผมรวยมากครับนี่ รวยมากครับนี่
ก็ ถึงเวลาตัดสินเลยนะครับ ว่าใครชนะตัดเลย
สวัสดีครับวันนี้ผม สวัสดีครับคุณ ครับวันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับคะแนนครับบ้านนี้10 เต็ม 10ครับ ผมว่าก็ดูใช้ได้เนี่ยหลอดไฟดีเทคด้วย ทำยากเลยอะไปหาโลกเอนเดอร์แล้วเนี่ย ข้อนี้เอาเต็ม20ไปก่อนนะ
ตัวนี้ครับ กรรมการคิดว่าไงครับ
ผมคิดว่าทำให้บ้านนี้ชนะครับ
ว่านี่เหรอครับ
เสร็จแล้วก็ stop เลย
stop
บ้านรวย เดี๋ยวคุณรวย ลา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 ทุบไฟ
ตอนนี้นะครับ คุณได้แพ้นะครับ คุณ
ไอ้บ้านกระจอกอย่างนั้นเหรอชนะฉันโอ้ยมันทำไปไม่ได้หรอก
ใช่แล้วครับ ก็คือ เนี่ยครับ ก็คือเขามีหลอดไฟ LED นะครับ ก็คือคุณก็แค่ ไอ ไปหาจากแค่โลกของ อะไรนะ นรกเองนะ ของเขานี่ไปถึงโลกเอนเดอร์เลยทีเดียวนะ
ลงเอนเดอร์เหรอ โอ้ยเนี่ยเจ้ามีอาวุธลับขนาดนั้นเลยเนี่ย เอ้ยข้าไม่อยากเชื่อเลยพอมันกลับมาข้าจะซัดมันให้ได้เลย
โอเค
ก็สต็อป หิวข้าวจังเลย
ก๊อกก๊อก
อ้าวมีแล้วครับ
คุณผู้ชนะครับ
อ้าวจริงๆนะครับเนี่ยผมดีใจมากเลยครับ
คุณจะได้เป็นแชมป์นะครับ แล้วคุณจะได้ของดีเด่นนั่นก็คือ คุณจะได้สร้างบ้านดีเด่น แล้วคุณได้เป็นแชมป์บ้านดีเด่นตลอดชาติ
เย้ ชนะแล้วเย้
ตัดคลิปกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ก็คือ คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำนี้อีกก็ ฝากกด
คอมเมนต์มาครับ
คอมเมนต์มาเลยนะฮะก็
เอาถ้าไม่คอมเมนต์ก็10ไลค์ครับ
10ไลค์เลย โอเค อย่าลืมกดติดตามนะฮะ
บ๊ายบายครับ
See you again บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ